ไม่น่าเชื่อนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าผมจะมาไกลได้ขนาดนี้ แป๊บๆรองเท้าห้าคู่แล้วนะครับ ผลจากการออกกำลังกายโดยการวิ่งนี้มันช่างน่ากลัวนักนะฮะ และกล่องที่มีสัญลักษณ์แบบนี้ก็ต้องเป็นรองเท้ายี่ห้อ ASICS แน่นอนครับ วันนี้เรามากับคู่นี้ครับ Asics Superblast สอง สีม่วงอมเทา แล้วก็สีปะการัง มันปะการังยังไงนะ ไอ้สีส้มๆนี่น่ะครับ upper รองเท้ากับ midsole แยกสีกันอย่างชัดเจนครับ สีมันจะเด่นเด่นไปไหนนะ สีส้มแบบนี้ถ้าวิ่งเร็วเนี่ยเหมือนมีไฟติดเท้าเลยนะฮะ แต่บ้า ผมเนี่ยไม่ใช่คนที่วิ่งเร็วซะด้วยสิ มาดูสเปคของ Asics Superblast สอง พื้นรองเท้า midsole สีส้มๆหนาๆนี้ก็คือการใช้โฟม เอฟ เอฟ Turbo Plus ที่เบาและก็เด้งที่สุดของ ASICS ผสมกับ เอฟ เอฟ Blast Plus ก็คือไอ้สีแดงๆบางๆด้านล่างนี้นี่เอง โฟมจะไม่ใช่ตัวท็อป มันจะเด้งน้อยกว่าแต่ก็ทนทานกว่าฮะ ก็เลยเอามาวางด้านล่างของรองเท้าเพื่อรองรับการกระแทกแบบนี้แน่ๆ กดลงไปแล้วออก firm firm นิดๆด้วยนะฮะ เอาโซของ ASICS เขาใช้เทคโนโลยี เอ เอช เอ อาร์ หรือ High Abrasion Rubber ซึ่งเป็นยางพิเศษของ ASICS ที่ทนทานกว่ายางปกติฮะ พื้นรองเท้ามีร่องลึกและลวดลายที่เป็นเส้นแบบเวฟที่ช่วยให้การยึดเกาะดีขึ้น เว้นช่องว่างไว้เป็นช่วงๆ เพื่อยืดหยุ่นเวลาบิดเท้าไปมา แล้วก็ช่วยลดน้ำหนักของรองเท้าทำให้รองเท้าคู่นี้เบาลงด้วยฮะ แม่ผมนี่พูดอย่างกับผู้เชี่ยวชาญเลยนะฮะ เชือกรองเท้ายาวใช้ได้เลยครับ รัด runner loop แล้วก็ยังเหลือตั้งเยอะ อันนี้ชอบเลยนะฮะ และผมก็เป็นคนชอบรองเท้าที่มีหูหิ้วแบบนี้ด้วย เวลาสวมรองเท้าก็จะใช้ดึงเพื่อสวมใส่ และจะหิ้วไปไหนมาไหนก็กิ๊บเก๋ อวดด้านหลังกันซะหน่อยฮะ โฟมมีความยื่นจากด้านส้นเท้า เป็นจะงอยออกมาเยอะเลยนะฮะ ผมที่เป็นคนเดินเท้าแปะๆออก มันจะขวิดขาอีกข้างเอาได้บ่อยๆเลยฮะ และโดยทรงของมันแล้ว ผมว่ามันแอบเทอะทะไปซะหน่อยนะฮะ ผมคิดไปเองหรือเปล่าฮะ ใช้เดินในชีวิตประจำวันเนี่ยอาจจะลำบากไปนิดนึงนะฮะ upper เป็นผ้าตาข่ายที่โปร่งระบายอากาศได้ดี ลิ้นรองเท้าเป็นแบบยึดติดกับด้านข้างของรองเท้าครับ ดูจากการเย็บแล้วเนี่ย อยากจะให้เก็บเนียบอีกสักนิดนึงจังเลยนะ ลิ้นบางดีครับ อันนี้ก็ชอบ มาลองวัดความสูงของพื้นกัน <laughs> ชั่งน้ำหนักกันดีกว่าฮะ คู่นี้ผมซื้อมาเบอร์เก้าครับ ข้างซ้ายหนักที่ สองร้อยสี่สิบเก้า กรัม ข้างขวาหนักที่ สองร้อยสี่สิบเก้า กรัมเท่ากัน แต่ อ้าว ชั่งรวมกันแล้วได้ สี่ร้อยเก้าสิบหก กรัม หายไปไหนข้างละหนึ่งกรัมซะงั้นนะฮะ ลองสวมใส่เจ้าคู่นี้กันดีกว่าครับ โดยส่วนตัวแล้วผมเป็นคนหน้าเท้ากว้างประมาณ สอง อี ใส่เบอร์เก้ามาโดยตลอด มาใส่คู่นี้เนี่ย ด้านข้างก็พอดีครับ แต่เหมือนรองเท้าจะยาวกว่าปกติที่เคยใส่ไปเล็กน้อย ถ้าเป็นคนเท้าธรรมดาหรือเท้าเรียว ผมคงแนะนำให้ลดไซส์สักครึ่งหนึ่ง แต่ถ้าคุณเป็นคนหน้าเท้ากว้างแบบผม ใส่ไซส์ที่คุณเคยใส่ หรือเพิ่มครึ่งไซส์จะดีกว่า ไม่งั้นแล้ว ข้างเท้าของคุณอาจจะต้องทนโดนบีบจนวิ่งไม่สนุกนะฮะ เราอาจจะใช้วิธีแก้ด้วยการรัด runner loop หรือหาถุงเท้าหนาๆมาใส่แทนก็ได้นะครับ หลวมไปนิดยังแก้ได้ แต่ถ้าฟิตเกินไปเนี่ยแก้ยากเลยนะฮะ มาดูข้อดีกัน เบาและก็ระบายอากาศได้ดี วิ่งแล้วเท้าไม่อับแน่นอนฮะ ลิ้นรองเท้าบางและไม่เทอะทะ ทำให้ข้อเท้ารู้สึกอิสระ พื้นรองเท้าหนามาก รับแรงกระแทกได้ดีด้วย และการที่พื้นรองเท้าหนาๆแบบนี้ ข้อเสียก็คือมันจะไม่ชินเลยครับ ต้องปรับท่าวิ่งอีกหน่อยนะฮะ ถ้าวิ่งไม่ดีรองเท้าก็จะโคลงเคลงได้ เหมือนเรือโต้คลื่น ต้องมีสติปรับท่าวิ่งให้ตรงเสมอ เรือลำนี้ก็จะแล่นฉิวแน่นอนครับ ทรงรองเท้าค่อนข้างแคบและเรียวยาว ทำให้คนที่หน้าเท้ากว้างอาจจะรู้สึกบีบช่วงหน้าเท้า และมันก็ดูยาวกว่าปกติไปนิดนึง ไม่มีเวอร์ชั่นหน้าเท้าวายด้วยนะฮะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเจ้าเรือรบ Superblast สอง ขอบคุณทุกท่านที่ทนดูคลิปนี้มาได้จนจบ จิตใจของพวกคุณนั้นมันล้ำค่า และสวยงามดังมณี หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับท่านผู้ชมในการเลือกซื้อรองเท้าได้ไม่มากก็น้อย ไม่น้อยก็น้อยมากนะฮะ ผมขอลองพาเจ้านี่ไปแล่นต่อก่อนนะฮะ ส่วนถ้าคุณจะเพลิดเพลินกับการรีวิวแบบบ้านๆ ไม่ป้ายยาอะไรทั้งนั้น กดไลค์หรือกด Subscribe ให้ผมสักนิด ผมจะได้มีกำลังใจทำต่อไป และคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับทุกคน